ละมุนไปหมด ศรีริต้าใส่ชุดว่ายน้ำพาลูกชายสัมผัสทรายริมทะเล น้อยแต่มากจริงๆ อวดโมเมนต์น่ารักน่ารักกับลูกชายน้องกวินให้แฟนๆ ได้เห็นกันบ่อยๆ สำหรับคุณแม่คนสวย ศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช ล่าสุดก็ทำเอาหลายคนใจละลายกับภาพเซตที่สาวศรีริต้านั้นใส่ชุดว่ายน้ำพาลูกชายสุดที่รักไปเที่ยวทะเล และเดินเล่นเอาเท้าสัมผัสทราย เผยให้เห็นความน่ารักอบอุ่นของสายใยแม่ลูกที่ดูกี่ครั้งก็ต้องอมยิ้มตาม โดยมีสามีนักธุรกิจหมื่นล้าน กรณ์ ณรงค์เดช เป็นช่างภาพส่วนตัวคอยแชร์ภาพให้ แม้งานนี้คุณแม่จะใส่เสื้อคลุมโชว์ให้เห็นความเซ็กซี่แค่นิดๆ แต่ก็พาเอาใจสั่นและละมุนสายตาไปหมด แบบนี้เรียกว่าน้อยแต่มากจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ